สวัสดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบพ้อกับคนกลางป่าสายลุยอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮากรีดยางสวนใหม่ กรีดยางสวนใหม่ได้ประมาณสองงวด งวดที่สามจกเมื่อคืนนี้เด้อพี่น้องเด้อ จกแล้วก็กรีดใส่นี่ล่ะ นี่ กรีดใส่แล้วมาหยอดน้ำกรด งวดที่สามได้สองกระสอบ สองกระสอบน้อย เพราะว่าฝนมันตกแล้วก็กับเกี่ยวข้าวนำนะ ก็เลยได้หน่อยหนึ่ง นี่แหละ ยางเปิดใหม่ นี่ยางเปิดใหม่ มีดแรกนี่ของงวดต่อไป เพราะว่าเพิ่นจกขายมื้อนี้ เก็บก้อน เก็บก้อนขายมื้อนี้แหละ เฮาละเก็บเมื่อคืนนี้ เก็บเมื่อคืนนี้แหละกรีดใส่ใหม่นี่ มีดแรก มีดแรกของยางสวนใหม่ มีดแรกของงวดที่สี่เด้อ บ่แม่นว่านี่มีดแรกที่แรก นี่ ประมาณนี้เด้อ เพราะว่าหยอดน้ำกรดแล้วสิได้ไปเก็บยางซอยลูก เก็บก้อนยาง หยอดน้ำกรดเสร็จก็ไป นี่แหละ ยางเปิดใหม่ งวดที่สี่แล้วนะ ขายนี่ พี่น้องว่าได้ไหน งวดที่สามน่ะได้สองกระสอบ เพราะว่าเกี่ยวข้าวนำแล้วก็ฝนตกพร้อม เลยสุกละหุกจักหน่อย อ้าว งวดต่อไป เบิ่งงวดต่อไป เห็นสิได้เต็มที่อยู่บ่ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ บ่ทันหมด ยังมาโลด ยางเปิดใหม่เด้อ ได้ประมาณนี้เด้อ ขายสี่งวด หน้าเพิ่นได้ประมาณนี้แหละ ต้นนี้บักใหญ่ค่ะ บ่ค่อยออกก็ได้ มันเป็นนำสายพันธุ์หนึ่งอยู่ สายพันธุ์ใหญ่ๆ แต่บ่แม่นยอดดำดอกวะ ยอดดำของคนสายลุยสื่อ เรื่อยๆ เด้อเขา สองต้นเลยเฮ้ย <laughs> สองต้นแฝดก็มีได้อพี่น้อง ออกสิได้ ออกส่ำเดียวได้กับซุมบ่แฝด ยางสวนใหม่ นี่เด้อ มีดแรก มีดแรกของงวดต่อไป น้อยเนาะ ใหญ่ก็บ่ออกเลยหลังนี้ ต้นนี้ใหญ่มากแต่ไม่ออก เป็นสาเหตุนำเพราะว่ากระตุ้นทีหลังบ่ เพิ่นจะงอกบ่ ไม่ออกเลย เบิ่งหน้าตาของเพิ่นต้นใหญ่ หรือว่าไม่ถึงท่อบ่ พี่น้องคอมเมนต์ให้เบิ่งแหน่เด้อ นี่ ต้นใหญ่นะ แต่ไม่ออกเท่าไหร่ บางต้นก็เล็กเล็กแต่ออกเด้อ นี่เด้อ นี่ต้นนี้เล็ก เล็กๆ เด้ต้นนี้น้อย แต่ว่าเพิ่นออก ยางเพิ่นสี ยางบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยเป็นสีโล่งๆ เลย แต่ต้นนี้ออก ถือว่าออก นี่ วันนี้หมอกจัด ฝนตกสองมื้อ สองสามมื้อ เกี่ยวข้าวฝนกะฮำ ก็เลยสุกละหุกจังหน่อย มีงวดที่สามน่ะได้สองกระสอบ เพราะว่าฝนตกฮำ ก็เลยหยุด มากรีดงวดของมีดแรกของงวดต่อไปนี่ล่ะ หาก็ได้กรีดนี่ล่ะ ฝนเพิ่นเริ่มเซาจักแล้ว ตอนบ่ายเพราะว่าฝนฟ้าคะนอง ตามเพิ่นแล้วเนาะ เพราะว่าหยอดแล้ว หยอดแล้วก็สิเมือเก็บยางซอยลูก เพราะว่าวันนี้เป็นวันเก็บยาง ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องคอมเมนต์มาเบิ่งว่า เป็นหยังจังบ่ค่อยออกหรือยังไง หรือไม่ถึงท่อ แต่ว่า ถือว่าใช้ได้อยู่มั้ง ปีแรกของเปิดกรีดเนาะ อาจจะเป็นสวนใหม่ปีที่สองนั่นบ่ออก มีดแรกของงวดที่สี่แล้ว กรีดยางในงวดที่สี่แล้ว ต้นเพิ่นก็สิประมาณนี้ ว่าบ่ถึงท่อก็ถึงอยู่บ่หรือยังไงนี่แหละ คอมเมนต์ให้เบิ่งนำนี่เด้อพี่น้องเด้อ หลายมื้อหลายอาทิตย์บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ไปทางใดเบิดเด้ เพื่อนๆ ผู้ติดตาม นี่คือใบ ใบไม่ดกนะ ยางสวนใหม่นี่มันเป็นยางเพิ่น อายุเพิ่นครบแหละ เพิ่นบ่ได้มากรีดเนาะ มันเลย ใบไม่มี บาง บางมาก ลองเบิ่ง ลองเบิ่งปีต่อไป หาลางเทื่อใบเพิ่นดก งวดต่อไปว่ะ ต้นนี้ได้เยอะเด้อพี่น้องเด้อนี่ ถือว่าได้เยอะ ใบได้เยอะแล้วก็ใบเพิ่นก็บ่มีนำเด้ ต้นเพิ่นน่ะ ต้นเพิ่นน่ะนี่ สูงมาก สูงมากแต่ใบไม่มี แต่พี่น้องเบิ่งอันใบเพิ่นบ่มีเด้ ใบหล่อนแต่ว่าได้เยอะ นี่ ยางเพิ่นสิเป็นแบบนี้เด้อ แต่ก็ได้เยอะกว่าใบดกเด้อ เร็วจักหน่อย หมุนเร็วจักหน่อย ใบไม่ค่อยได้แถวนี้ สาเหตุบ่ใส่ปุ๋ยดอกพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าเพิ่นเฮาก็สิเปิดกรีด เปิดกรีดงวด ได้งวดที่สี่ ได้สี่งวด ก็บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเนาะ เพราะว่าเปิดกรีดช่วงฝนหยุด หยุดฝนขาดพอดี ปลายฝน เปิดกรีดปลายฝนก็เลย เดี๋ยวดู เฮาดูต้นนี้ต่อไป ต้นนี้ก็ได้คือกันอยู่ ใบไม่ค่อยได้ มีดแรกของงวดที่ 4 นะคะ งวดที่ 3 เก็บไปแล้ว เก็บเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ๋ย ทุลักทุเลขนาด คันสิเก็บมื้อนี้บัดสิไปเก็บของลูก เอาต้องเก็บมื้อนี้ เมื่อคืนนี้ไว้ แล้วก็ไปเก็บของลูกต่อไป นี่เด้อต้นนี้นะ เป็นยางชนิดใดดอกบ่จักคือเดียว สูงมาก สูงมาก แต่ว่าคำเฮาเบิ่งอันนี้ก็ไม่สูงเท่าไหร่ดอกนี่เด้อ ยางบ่ค่อยมี โอ้ย ใบบ่ค่อยได้ แต่ยางนี่ อาจจะพอได้อยู่หรือยังไงแหละ เพราะว่าให้พี่น้องเบิ่งนะ กระโปะกับมีดแรกก็สมควรเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ ไม่มีใบเลยเด้อ นี่ ยางนี่ ยางไม่มีใบ บ่แม่นได้ใบร่วง ใบเพิ่นจักเป็นอะไรดอก แต่ยางเพิ่นนี่ ไคแน่อยู่ได้นี่ดิ มีดแรกไคแน่เด้นะน้องเนาะ หรือว่าจะเป็นปี 2 บ่รู้แหละวะ ถ้าปี 2 บ่ออกก็สิ หมายความว่า เบิ่งดู ถึงเวลาเขาอยากออกแล้วเบิ่งดูนี่ สอยขึ้นมาคือนี่แหละเลย บ่มีใบเลยนี่นะ และนี่คือ เพิ่นปลูกสองต้น ปลูกสองต้นก็กรีดยางกรีดแล้วก็ได้คือเก่าอยู่เด้พี่น้องนี่ ยางก็สิเสมอกันอยู่เด้ อันนี้สองต้น สงสัยต้นแรกมันอยากตายแล้วเพิ่นปลูกซ้ำอีกแล้วมันได้ทั้งสองบัดนี้ นี่คือ นี่ หลายส่ำกันเด้ นี่ต้นเพิ่นก็สิแฝดติดเดียวขึ้นนี่แหละ นี่ หรือว่าสิปลูกจังซี่จังสิในการเนาะพี่น้องเนาะ สองหลุมหนึ่งสองต้นเลย แถวก็ดีกว่าแถวห่างก็คือบ่ออกนะ และนี่คือ สองต้น สงสัยยางเพิ่นเหลืองแล้วเพิ่นเอามาปลูก มาปลูกซ้ำไว้ แต่มันหลักใหญ่ทั้งสองอีกเด้ กรีดทั้งสองเลย กะน้ำยางมันสิซ้ำๆเดียวกับต้นเดียวนี่ล่ะ นี่ อันนี้คือต้นเดียวเด้ นี่ น้ำยางมันก็สิซ้ำเดียวเด้ นี่ ต้นใหญ่ก็เท่าเดียวกับต้นแฝดนั่นแหละนี่ ต้นใหญ่ ใหญ่ก็คือเก่า ห่างก็คือเก่า ปลูกแฝดก็ได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่จำเป็นปานใดดอก ปลูกทีๆโลด นี่ต้นนี้ยิ่งใหญ่ ใหญ่มาก แปดดิ้งยางเพิ่นนี่ นี่ ยางน้อยเดียวหรือว่ามันบ่ทันถึงแก่น ให้แก่นพุ่นบ่ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะ อย่าลืมกดติดตามคนกลางป่าสายลุยนำแหน่เด้อจ้าเด้อ เพราะว่ากรีดยางมื้อนี้บ่ได้เอามาให้เพิ่นเบิ่งตอนกรีด ให้มาเบิ่งตอนหยอดน้ำกรด เมื่อคืนนี่เก็บ สวัสดีค่ะ